สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาดู อาหารป่า โอ้อันนี้กบเนี่ย กบตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย กบนาป่ะกบเลี้ยงป่ะเอา กบเลี้ยงหมูป่าก็มี
หมูป่ามาใหม่ๆจ้าหมูป่าฟาร์มจ้ะ
โอ้นี่ตัวใหญ่ๆเลยครับ อันนั้นเท่าไหร่อ่ะสองตัวเนี่ยในเนี้ย
อันนี้70 บาทจ้ะ
โอ้กี่ตัว
สองตัวจ้ะ
กบเนี่ยนะ โอ้ไม่แพงเนี่ย บ่แพงเนาะ
จ้ะพอกินอยู่จ้ะ
นี่ปลา
ทอน10 บาทจ้ะ
อันนี้ก็ปลาเลี้ยงด้วยกัน
จ้ะ ทอน10ปลาเลี้ยง
นี่ ปลานิลไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม เลี้ยงค่ะเลี้ยงเหมือนกันเหรอ เอาแล้วไอ้คนนั้นเลี้ยงไหมแนวนู่นอ่ะ เบา
เอากบเป็นเห็นเนี่ย
ไอ้กุมารทองถูกหวยไหมกุมารทอง เบา เป็นตลาดที่ บ้านหนองคันนะพี่น้องโอ้โหนี่ปลานิล พาพี่น้องมาเดิน ตลาดเนาะเดินเที่ยวดูตลาด อาหารทะเล
ก่อนบอกว่า7 9 7 9 7เขาบอกด้วยของบอก
พาพี่น้องเดินตลาดนะครับ มาเดินดูตลาด
เท่าไหร่พีม เล่นหนึ่งเท่าไหร่ มีสองคนได้เท่าไหร่
หลังจากที่ หวยออก 91 กับ 97 ก็มาเดินตลาดครับพี่น้องครับ โชคดีครับโชคดี 97 โชคดี 97 โชคดี 97 ครับพี่น้องครับโชคดีครับมีโชคครับ 97 ครับ
หาอยู่ด้วย
ว่าอุ้มเบาคนหลาย
ตรงนี้ไม่ไปนะครับติดลิขสิทธิ์ครับ
สวยๆนะคะโอ้ยมาร้องเพลงอยู่ลูก
โอ้อันนี้ชุดเนื้อย่าง หลังจากที่โชคดีนะครับถูก97ครับพี่น้องครับก็ พอได้นิดหน่อย ก็พาพี่น้องมา เดิน ชมตลาด ก็เป็นเลขที่น้าชูเคยให้ครับ0197นะ ถ้าใครที่ติดตามน้าชูมาตลอดก็จะรู้ว่าน้าชูชอบเลข4ตัวนี้มาก0197งวดนี้เข้าหมดเลยครับทั้ง4ตัว นะฮะ ไม่เหลือหรอ0197ครับ <coughs> เข้าหมดเลย เข้าหมดเลยทั้ง9197แล้วก็097ด้วย โอ้เสียดายพี่น้อง เสียดายถ้าหมุนเอาเฉพาะ ไอ้4ตัวนี้ก็โอฮาตึมพี่น้อง3ตัวแตกแน่ แต่ว่ามันก็ธรรมดาครับพี่น้องครับโชคใครโชคมัน นะครับโชคใครโชคมัน ไอ้อย่างนี้ การเสี่ยงเนี่ย มันว่ากันไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่โชคใครโชคมัน จริงๆนะชูให้4ตัวนั่นแหละ0197ตรงเป๊ะ แต่งวดนี้มันไม่ออกที่อื่นเลยครับมันออกเลข4ตัวของน้าชูเลยโอ้โห ไม่น่าเชื่อ มา4ตัวเลยพี่น้อง ทั้ง097แล้วก็91ก็ได้97นิดหน่อยครับพี่น้องครับได้97นิดหน่อยก็เลยมาเดิน ตลาด มาเดินตลาดครับ พอได้ก้อมแก้มก้อมแก้มพอได้ปนอยู่
ราคาแรง ละ10 บาทเลย ถุงเท้า10 บาทค่ะ
พาพี่น้องมาเดินชม ตลาด หนองคันนะ หนองคัน หนองกุง ที่หนองกุง ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเสื้อผ้าก็มี นะครับ มีเสื้อผ้าก็มีเยอะ ตลาดใหญ่อยู่นะ ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ที่ไหน
เอาอยู่นี่นะครับ
ฮะ
อยู่นี่เราอยู่บ้านท่านครับ
อยู่บ้านธาตุ
ครับ
มาพูดไทยได้เหรอ
ครับนิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
ครับ พอละพอได้
มาจากประเทศอะไรครับ
เอากับเจ้ามังครับ
เยอรมัน
ครับ
มาอยู่กี่ปี
อ้าวนี่ก็มัน22 ปีว่ะ
มาอยู่นี่นะ
มันอยู่ตลอดตัวเที่ยวไปเที่ยวมาเมื่อก่อนว่ะวันนี้ก็อยู่ตลอด3 ปีว่ะ
อ๋อเพิ่ง early มา
ครับบอกมันเป็นโควิดมันก็คือมันยุ่งยากไม่ไปอีก
มาอยู่ที่นี่3 ปีแล้ว
ตลอดเดี๋ยวเมื่อก่อน
แต่ก่อนนั้นไปไปมามา
ครับไปไปมามามา
โอ้ อยู่บ้านอะไร
อยู่บ้านท่าที่นี่วะ
บ้านธาตุ
ครับ
แล้วทำอะไรมั่ง
เอามาทำอะไรบ้างดอก
ฮะ
เอาเฮ็ดเกษตรจากหน่อยวะ
ทำเกษตรไหม
ครับ
ทำอะไร
เอาทำอะไรอย่างไรเนี่ยปลูกต้นไม้แน่ปลูก
เหรอ
ครับ
พวกปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย
ว่าผักปลูกมาเป็นวะ
เหรอ
มันน้ำมันจอหมดวะ
อันนี้ยูทูบเบอร์นะนี่
อ๋อยูทูบเบอร์ที่นี่ครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ยูทูบเบอร์เดี๋ยวจะลงคลิปให้
โอ้
โอ้ชื่ออะไรนะฮะ
อ๋อชื่อไมค์ครับ
ชื่อไม้
ครับ ครับสวัสดีครับ เอาไปตลอดในตลาดอยู่ชื่อเนื้อหมูวะ ครับไปชื่อเนื้อหมู ไม่เห็นดิ เอาแล้วมาหันหน้าไปปุระมองมา
โอ้ พูดชัดมากเลย
พอได้กินหมูสบายดีดี ครับอาทิตย์ทอน ครับ ครับ
ว่าพูดชัดมากเลย
โอ้มาชัดจำได้หรอก
พูดลาวได้ไหม
นั่นนี่ก็ภาษาเราวะมัน
ว่าวลาวได้บ่
ว่าได้อยู่ฮะ
พอได้บ่
เพราะนี่เราภาษาอีสานว่า
ภาษาอีสานนี่บ่
ครับ
เอาเมียว่าวอีสานหรือว่าวไทย
ว่าอีสานว่า
ว่าวอีสานโอ้ยดีดีดีเดี๋ยวจะไปเที่ยวอยู่บ้านเด้อไปถ่ายยูทูบเบอร์เด้อ
ครับ เบอร์ เออ
ถ่ายตอนเห็ดสวนเห็ด
ครับคุณพ่ออยู่ใส่คุณพ่อ
ผมอ่ะ
ครับ
ผมอยู่ บ้านหนองขาม
หนองขามดีอ๋อ
ใกล้ๆกันน่ะ
เออมาทำอะไรดีอยู่นั่นล่ะ
มาสืบเอาเป็นทหาร early แล้ว
อ๋อครับพ่อสบายดี
early แล้ว โอ้ เดี๋ยว
เสียงก็ดี
เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปเที่ยว
ครับ
ครับผม
ครับ
คุณไม้
ครับ
อยู่บ้านธาตุเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ